สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวคราวของน้องๆ Baby Monster ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากข่าวแสดงความยินดีก่อนเลย กับคนแรกเจ้าชิกิต้า ที่เพิ่งเป็นผู้ชนะในการโหวตบนแอป YouPick ในหัวข้อ K-pop Maknae Idol ซึ่งน้องจะได้ลงโปรโมทโฆษณาที่ Konkuk University Station Max Vision เป็นเวลา 7 วันนะคะ ส่วนจะเป็นวันไหนนั้นต้องติดตามต่อว่าจะได้ลงโฆษณาเมื่อไหร่ค่ะ คนต่อมาคือน้องภริตา ที่ชนะการโหวต K-pop Artist August Monthly Pick Winner Girl น้องแพรจะได้ขึ้นวิดีโอโปรโมทที่ Coex Media Tower ในวันที่ 15-17 กันยายนนี้ค่ะ และขอแสดงความยินดีกับ AHYEON ด้วยนะคะ เมื่อ cover Dangerously ของน้อง AHYEON ในช่อง YouTube Official Baby Monster ขณะนี้มีผู้ชมครบ 30 ล้านวิวแล้วค่ะ โดยมียอดกดไลค์กว่า 587,000 ไลค์ และมียอดคอมเมนต์มากกว่า 16,300 คอมเมนต์ค่ะ ยินดีกับ AHYEON ด้วยนะคะ ขอให้ยอดวิวปังต่อเนื่องไปไม่หยุดเลยค่ะ และสำหรับ HARAM คุณแม่ของน้องก็มาอัพ IG บอกว่า HARAM ได้ไปแคมปิ้งกับที่บ้านค่ะ แอดชอบวาดรูปมากเลย รู้สึกชิลไปด้วย จุงน้องหมาก้มหน้าไม่มองกล้อง พักผ่อนหย่อนใจ ดูแล้วสบายตาจริงๆ นี่ขนาดคุณแม่ถ่ายให้เห็นแค่ด้านข้างกับด้านหลังนะ จะสวยอะไรขนาดนั้นนะผ่องออร่าเหลือเกิน เดินผมทองผิวขาวสว่างมาก นอกจากนี้แอดก็เอาข่าวจากสื่อเกาหลีที่พูดถึงน้องๆเบมอนมาฝากด้วยค่ะ โดยในข่าวระบุว่า YG กำลังมุ่งเป้าไปที่ประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ไม่เลวเลย เพราะประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่กระแสเกาหลีแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ประกอบกับการที่ Baby Monster มี member คนไทยถึง 2 คน และความสามารถเป็นที่ยอมรับผ่านการออดิชั่นที่ดุเดือดมาได้ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลิซ่ามีบทบาทสำคัญ เพราะความก้าวหน้าของ Blackpink ทำให้คนไทยให้การตอบรับ member ที่มาจากประเทศไทยกันอย่างมาก โดยเฉพาะลิซ่า สถานะของลิซ่าเพิ่มขึ้นถึงจุดที่เธอได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นฮีโร่ของชาติ สื่อไทยรายงานทุกความเคลื่อนไหวของเธอ นี่คือสาเหตุที่ YG ดูเหมือนจะดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสมาชิกต่อไป ในข่าวยังเขียนยกตัวอย่างถึงน้องชิกิต้าบอกว่า ชิกิต้าได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของ Baby Monster Girl Group วงใหม่ของ YG ชิกิต้าออดิชั่นในประเทศไทยในเดือนมีนาคม 2021 และต่อมาได้เข้าร่วม YG โดยทักษะของเธอได้รับการยอมรับหลังจาก 3 เดือนในฐานะเด็กฝึกหัด และเธอได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกของ Girl Group ที่จะประสบความสำเร็จต่อจาก Blackpink แม้ว่าในข่าวจะไม่ได้ระบุชื่อของน้องภริตา แต่แอดจะขอเพิ่มให้นะคะ ว่าในส่วนของน้องภริตาเด็กไทยในวงเบมอนอีกคนนั้น ในเรื่องความสามารถ พลังเสียง น้องภริตาได้รับคำชื่นชมจากสื่อและแฟนๆถึงทักษะอันเปี่ยมล้น จากคลิปเปิดตัวของน้องในการ cover เพลง What Other People Say ของศิลปิน Sam Fisher featuring Demi Lovato ซึ่งเพลงนี้ทำเอาหลายคนชื่นชมในทักษะการร้องและการออกเสียงในภาษาที่เหมือนเจ้าของภาษาเลยทีเดียวนะคะสำหรับแอดนาราแอดโดนตกทันทีที่ได้ยินเสียงน้องแรเลยค่ะ และการโดนตกนี้ไม่ใช่เพราะว่าน้องเป็นคนไทยนะคะ แต่เพราะความสามารถด้านการร้องเพลงที่ทำให้แอดอึ้งจึงด้วยพลังเสียงที่โคตรจะ unique นุ่มลื่นสบายหู ชอบทันทีในไม่กี่วินาทีที่ได้ยินน้องแพรเปล่งเสียงออกมาเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ประเทศไทยเป็นตลาดไคป๊อปที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ด้วยความเป็นคนไทยที่เวลาชอบอะไรแล้ว ก็จะบ้าคลั่ง คลั่งรัก พร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ บวกกับตัวตนของศิลปินคนไทยเองด้วย ที่นอกจากจะมีความสามารถเก่งฉกาจแบบหาตัวจับยากไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้ว ความเป็นไทยที่ฝังรากมีวัฒนธรรม ทั้งนอบน้อมสุภาพเป็นกันเองชอบช่วยเหลือ ความยิ้มง่ายไม่ถือตัวออกแนวเฮฮา ดูตัวอย่างได้จากพี่นิชคุณ พี่แบมแบม และพี่ลิซ่า และศิลปินเคป๊อปคนไทยอีกหลายคนเลยค่ะ ที่เป็นตัวฮาประจำวง เลยทำให้คนที่พบเห็นโดนตกเอาง่ายๆ และแอดก็เชื่อเหลือเกินว่าทั้งน้องชิกิต้าและน้องภริตาจะต้องเป็นที่เอ็นดู เป็นที่รัก ครองใจคนไทยได้หลายล้านคนอย่างง่ายดายอย่างแน่นอนค่ะ พูดแล้วก็อยากให้เดบิวต์พรุ่งนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เลย ฉันอยากจะหวีด ฉันอยากจะกรี๊ดให้เสียงมันแหก อยากจะเห็น power and impact ยิ่งใหญ่ของเจ้าเจ็ดก้อนแล้ว มันต้องให้สมกับการรอคอยสิ เอ้า ไหนขอเสียงคนรักเบมอนหน่อยค่ะ วู้ฮู้ สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน รักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World มากมาย เม้นมาบอกรักบอกรอน้องๆกันเยอะๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย